สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ วันนี้นะคะแอดมินโรสพามาชมรถอยู่ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะสำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ จะพามาชมคันนี้เลยนะคะ เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ แบรนด์ Isuzu นะคะ ลูกค้าเป็นรุ่น MU-X นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 2021 นะคะ วิ่งใช้งานไปแค่ 5,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้นะคะ ลูกค้าไม่ได้ก้อนะ 5,000 กว่ากิโล ใช้งานน้อยมากแล้วก็ทั้งภายนอกและภายในนี่คือแบบสวยสะอาดเอี่ยมเลยนะคะ ทั้งภายนอกและภายในตัวนี้คือแบบสวยสะอาดเอี่ยมเลยนะคะ ลูกค้าไม่แพ้มือหนึ่งป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ มาชมเต็มๆคันกันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ลูกค้าในตัวกระจังหน้านะคะ แบบนี้เลย เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าตัดกับสีดำเล็กน้อยนะคะ เป็นคล้ายๆรังผึ้งนะคะ แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของ Isuzu นะคะ ส่วนไฟตาคู่หน้านะคะ ก็มาในรูปแบบของโปรเจคเตอร์นะคะ บวกกับ daylight นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะไฟ เลี้ยวนะคะก็จะอยู่ในโคมเดียวกันกับตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้าและด้านล่างนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะคะคันนี้นะคะลูกค้ามีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นี่ เซ็นเซอร์จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ในตัวของกระจังหน้านะคะ2ตัว แล้วก็1ตัวตรงนี้ สีก็เป็นสีเทา เทาแลมโบนะคะ เป็นสีใหม่เลยนะคะ ลูกค้าสีนี้กำลังฮิตเลยนะคะ ในช่วงนี้ ในตัวล้อนะคะล้อก็เป็นล้อแม็กนะคะแม็กแท้จาก Isuzu เลยนะคะ ลูกค้าแม็กจากศูนย์เลยนะคะ ยางก็ยังเป็นยางใหม่นะคะ เป็นยางบริสโตนนะคะ นี่แพงนะคะรุ่นนี้ <laughs> แล้วก็ในตัวของกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ข้างกระจกให้ด้วยนะคะ ตัวที่จะเปิดประตูนะคะ มีเป็น smart keyless ให้นะคะ ลูกค้าทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ของประตูด้านหน้านะคะ แล้วก็มีครอบกันรอยเป็นสีโครเมียมให้ด้วยนะคะ ลูกค้าด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะติดกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มนะ ในตัวฝาถังน้ำมันก็เป็นตัวชุดแต่งเลยนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาชมด้านหลังกัน ในส่วนด้านหลังนะคะ ก็เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะเขาก็มาให้ครบเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสปอยเลอร์เล็กนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของครีบฉลามด้านบนหลังคาแบบนี้เลยนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็มีเส้นไล่ฝ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในตัวยางปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ เราจะเช็คให้นะคะ ลูกค้าว่าสึกหรอหรือเปล่าถ้าสึกหรอเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ นี่สวยมากนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแอดมินจะลองเปิดด้านหลังประตู ประตูด้านหลังให้ดู เดี๋ยวเรามาชมห้องเก็บของด้านหลังนะคะว่าจะกว้างแค่ไหนมาชมกันเลยนี่เป็นแบบอัตโนมัตินะคะลูกค้าแค่ใช้มือกดตรงที่เปิดนะคะก็จะเด้งขึ้นเองแบบนี้เลยนะคะหรือเวลาปิดนะคะลูกค้าก็สามารถกดจากปุ่มนี้ได้เลยนะคะก็จะเลื่อนปิดและล็อกเองนะคะ ภายในด้านหลังนะคะในตัวห้องเก็บของด้านหลังนะคะลูกค้าก็มีขนาดกว้างพอสมควรนะคะหรือตรงนั้นตรงนี้นะจะเป็นเบาะนะคะลูกค้าเป็นเบาะแถว3นะคะซึ่งเราได้พับเก็บไว้นะคะเพื่อที่จะให้พื้นที่ในห้องเก็บของนะคะมีขนาดกว้างนะคะและตรงนี้นะคะจะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะ พร้อมกับ ที่เสียบชาร์จไฟให้นะคะ1ช่องนี่สะดวกสบายมากนะคะข้างหลังลูกค้า จะทำเป็นที่นอนเล็กๆก็ได้นะคะหรือวางสัมภาระก็ได้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะปิดให้ดู นี่เลย สะดวกมากนะคะลูกค้าใช้งานง่ายนะคะเราไม่ต้องเปิดงัดหรือกด ปิดนะคะก็ตัวนี้อัตโนมัติให้เลยนะคะมาเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกัน นี่ภายในหรูหรามากนะคะลูกค้านี่เป็นโทนสีดำนะคะแต่ว่าในส่วนของเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะลูกค้าเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลที่มีขนาดใหญ่นะคะลูกค้าและตัวปรับเบาะนะคะเป็นแบบระบบไฟฟ้านะสามารถปรับได้นะคะปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังพนักพิงก็ปรับได้นะคะหรือจะปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้นะคะตามนี้เลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะลูกค้านี่เลยก็มีขนาดกว้างนะคะลูกค้าแล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีปุ่มไฟฉุกเฉินให้นะคะซึ่งกดก็ส่องสว่างไฟออกปกตินะคะหรือจะเป็นในส่วนของหน้าจอนะคะหน้าจอคันนี้นะคะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะลูกค้าก็มีขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะตัวนี้นะคะสามารถรับสัญญาณ AM FM นะคะบลูทูธUSB และ AUX ได้นะคะลูกค้า ด้านล่างนะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะสามารถกดใช้งานได้เลยนะคะก็จะปรับอุณหภูมิในภายในตัวรถให้แบบอัตโนมัตินะคะ หรือจะผ่อนพัดลมลงก็ได้นะ ให้พัดลมเบาลงนะคะตัวด้านล่างนะคะจะมีที่เสียบชาร์จไฟให้นะคะลูกค้าตรงนี้จะเป็นที่เสียบ USB และ AUX นะคะตรงนี้เลยมีฝาปิดให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆให้ คันนี้นะคะเป็นระบบ เกียร์แบบออโต้นะคะลูกค้าใช้งานง่ายนะคะและตัวเบรกมือนะคะเป็นเบรกมือแบบระบบไฟฟ้านะคะลูกค้า ง่ายสะดวกสบายต่อการใช้งาน และก็มี โหมด กันลื่นให้ด้วยนะคะ เวลาฝนตกปล่อยๆถนนลื่นเราก็สามารถกดโหมดนี้ใช้งานได้เลยนะคะ คันนี้นะคะมีระบบ Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นระบบที่เปลี่ยนเกียร์อัตโนมัตินะคะ ซึ่งอยู่กับพวงมาลัยนะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็คันนี้นะคะพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะคะ ลูกค้าสามารถกดใช้งานได้นะคะ จากที่พวงมาลัยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปกดที่หน้าจอสัมผัสคอนโซลตรงกลาง ก็โหมดต่างๆ ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะ และก็จะมีโหมดสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ คันนี้นะคะ อย่างที่แอดมินบอกดูที่เข็มไมล์นะคะ อย่างที่แอดมินบอกตั้งแต่เริ่มคลิปนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะวิ่งใช้งานไปอยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลนะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้าไม่ได้กอนะคันนี้รถของเราทุกคันไมล์แท้ไม่มีกอนะคะ ก็คร่าวๆกันไปแล้วนะคะ ภายในคือแบบหรูหรามากเลยทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยนะคะ คันนี้ทรงสวยมากและสะอาด ที่สำคัญเลยนะคะ คันนี้ไม่แพ้ป้ายแดงนะคะ ใช้งานก็น้อยนะคะ เป็นรถมือเดียววิ่งน้อยนะคะ เป็นรถปีใหม่นะคะ ลูกค้าสีก็สีแท้สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยทำสีมาอย่างแน่นอน ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะแบรนด์ไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ รุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ถามกันได้นะคะ เรามีทีมงานคอยแนะนำให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ก็ยังไงนะคะ ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ติดตามได้ที่โซเชียลทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ IG นะคะ หรือจะเป็น Facebook นะคะ Line เราก็มีนะคะ หรือจะติดต่อได้เบอร์ตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าถ้าไม่สะดวกเข้ามาเองนะคะ ก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ ด้านล่างนี่แหละ <laughs> ยังไงก็วันนี้นะคะแอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะคะ ฝากด้วยนะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ลูกค้ารถสวยรถดี คุ้มค่าคุ้มราคาให้คิดถึงเราเลยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ